สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติงลี tingly Channel ครับ เสือดำ
ตังทยะครับ
ตั่งไทยะ Channel
วันมื้อนี้ก็
มื้อนี้บ่ได้พาบ่ได้พาไปกิน
บ่ได้มากิน บ่ได้พามากินครับ
บ่ได้พาไปเลาะ <laughs> บ่ได้พาไปหาปูหาปลาครับมื้อนี้สิพามา ซ่อมโทรศัพท์ฝาหลังครับฝาหลัง
ซ่อมโทรศัพท์ อันนี้เป็นรุ่นใดครับ
อ่า Redmi Note เจ็ด ครับอ่า
อ๋อโน้ตเจ็ดนะครับ โอเค เครื่องเครื่องใช้ได้ปกตินะครับเนาะ
ใช้ได้ปกติอ่า
แต่ฝาหลัง
ฝาหลังแตกอ่าเดี๋ยวโอเค
ฝาหลังแตกนะครับ โอเคครับ อันนี้จะเป็นฝาหลังตัวใหม่นะครับเนาะ สีจัดจ้านสดใสเนาะ
อืม
ก็ ตรงรุ่นนะครับเนาะแต่สีก็บ่ค่อย
สีสีคนละสี
บ่ค่อยตรงปานใดครับเนาะ
อยากได้สีนี้
อืมอันนี้ก็ มักสีนี้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยววิธีวิธีแงะเนาะ เฮาก็พยายามอย่าใส่ไขควงที่มันแถมมานะครับ พยายามอย่าใช้อันนี้แงะนะครับ ต้องใส่ลมร้อนเป่านะครับรอบข้างๆเนาะเพื่อที่จะให้กาวละลายนะครับ แล้วก็ เอาหยังก็ได้ครับ เป็นแผ่นเป็นแผ่นฟิล์มบางๆนะครับคอยแงะแงะแงะออกนะครับ สมมติว่าขันงัดเลยมันสิแตกแนวนี้นะครับเนาะโอเคครับ อันนี้ผมก็บ่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ อันนี้แค่บอกนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาก็เพื่อความรวดเร็วนะครับเนาะเดี๋ยวสิตัดไปตอนที่แงะฝาออกแล้วนะครับ อ่าครับ ตอนนี้เฮาก็แงะฝาออกเรียบร้อยนะครับเนาะ ติดที่สายแพนะครับเนาะสายแพออกอย่างไรนะครับ มีวิธีครับผมมองนี้จะมีกาวนะครับ มีกาวติดนะครับเราก็ใส่อันอันใดก็ได้ครับที่เป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับ เราก็ดึงดึงกาวออกก่อนนะครับ
ใส่ก่อนอ๋อ โอเค
อ่าปึ๊บออกมานี้ แล้วก็มองนี้นะครับ มองนี้จะเป็นกิบ งัดตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงสายออกเลย ปึ๊บอ่า โอเคครับก็สิเหลือแค่ ตัวนี้เนาะก็ดึงออก อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวสแกนนะครับ ที่เราบ่ทันได้ออกนะครับเนาะ ตัวนี้เบาๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้แปะกาว โทรศัพท์มันเปลืองกาวแท้ดอก เดี๋ยว งัดปึ๊บออกมา คอยแคะออกนะครับ อืม พอได้ปุ๊บนะครับ พอแงะออกมาได้หน่อยหนึ่งแล้ว เสียบเข้าไปเลย
ปาดเอากาวที่มันติดอยู่ขอบๆออก
อืม
อ่าเบิ่งไว้เด้อครับ หลายๆ หลายๆเพจหลายๆเอ่อช่องบ่บ่ได้บอกวิธีการเอาสแกนนิ้วมือออกจากฝาหลัง พวกผมก็เลยมา
มาสอนวิธี
อ่ามาแนะนำมาสอนวิธีการเอาออกแล้วก็ไปใส่อันใหม่ครับ
อ่า ก็จะเป็นแบบนี้
ระวังที่สายแพรครับ
แม่น เพราะว่าตอนนี้เหลือแค่จุดสายแพรเนาะที่บ่ทันได้เอาสแกนนิ้วออก ปึ๊บ
ขั้นตอนนี้ต้องต้องระวัง
ระวังนิดนึง อ่า ตัวนี้ก็ของปลอมครับไผก็ดีเนาะ โอ้ยเนาะ อ่า ตัวนี้ก็
อา
ปึ๊บ ปึ๊บ
อ่าใส่ใส่สิ่งของที่มันบางที่สุด
อ่า ครับ
ในการเอาออก เพราะมันมีกาวติดอยู่ครับ
อ่า โอเค
อ่าโอเค
ออกเรียบร้อย อันนี้เราก็ทิ้งไปเลย <laughs> แล้วก็เราเบิ่งครับ กาวเก่าที่มันติด ที่มันติดนี่นี่เนาะ เราก็พยายามแกะออกนะครับ แกะกาวเก่าออก
ก็พยายามสิถ่ายให้เห็นชัดๆ
ซุมนี้
อ่า
อ่ะ อันนี้ก็ตัวนี้เนาะครับ ตัวสแกนนิ้วเนาะ ได้แกะกาวออกเรียบร้อยนะครับเนาะ หลักๆกะกาวหลักๆที่อยู่กะรอบๆนะครับ เอาออกให้มันเบิดนะครับ แล้วก็ตัวใหม่ครับ ตัวใหม่จะมีแผ่นบางๆสีฟ้านะครับเนาะ ติดๆไว้อยู่เนาะ สมมุติเราลอกออกปุ๊บ มันสิมีกาวในนี้เลย อ่า ซึ่ง ซึ่งมันมีกาวในโตครับ เราก็บ่ต้องใส่กาวตัวนี้ แต่ว่า
แต่แต่ว่าตัวไหนไม่มี
เออ แต่ว่าตัวไหนไม่มี คือตัวนี้ที่เราลอกออก คือต้องใช้กาวตัวนี้อ่า
อืมอ่า
เดี๋ยวเราก็ลอกแผ่นนี้ออกก่อนนะครับ ใช่ละ มองได้ละ <laughs> มุมมันอยู่ไส โอเค บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเรานี่แหละ แงะๆงัดๆออกแถวนี้แหละ เออ มองนี่ นี่ มองนี่ โอเค เราก็ลอกออกเรียบร้อย แล้วก็มองขอบ พยายามห้ามซูนนะครับ
เพราะว่ามันเป็นกาว
กาว อ่า แล้วก็ใส่ตัวนี้ อาจจะวุ่นวายในน้อยนึงนะครับเนาะ
อืม
แล้วก็ใส่ข้างๆ ห้ามใส่หลายครับ ใส่พอดีครับ เดี๋ยวมันจะ อันนี้ มือก็สั่นๆนะครับเนาะ หิวข้าวแห้ง
สงสัยไปเฮ็ดคลิปกินอีกแล้ว
อันนี้ถ่ายให้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ แต่ว่าจริงๆเราก็วางเทียบใส่นี่กดไว้แล้วก็ทากาว
อ่า ทาขอบขอบ
อืม ปกติ ไอ้คันมีแผ่นกาวมัน มัน มันน่าจะใส่แผ่นกาวกลมๆอ่ะ
อันนี้เป็นกาวน้ำเนาะ
อ่าโอเค เรียบร้อย พอใส่กาวปุ๊บเราก็มาเบิ่ง ว่าแผ่นว่าอันอันเก่ามันอยู่ลักษณะจั่งใดนะครับเนาะกับสายแพ อ่าเราก็แงะแงะตัวนี้ขึ้นนะครับ จริงๆเราต้องใส่ตัวนี้ก่อนทากาวนะครับเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดเป็นแนวทางนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปคือเก่า ปุ๊บ ใส่เข้าไป เบ็ดเสร็จเราก็กดตัวนี้ลง ลักษณะจั่งซี้เด้อครับเด้อให้นี่เราก็ใส่ลักษณะจั่งซี้สายแพมันจั่งบ่ฝืนนะครับเนาะ อ่า เราก็ เราก็ใส่ให้มันตัวนี้ให้มันเฉียงๆมาแนวนี้นะครับ ปึ๊บ ใส่ไปจั่งซี้เลย อันนี้ก็สาธิตนะครับสาธิตเฮ็ดให้เป็นแนวทางนะครับเนาะ ปุ๊บเราก็เบิ่งขอบเนาะว่ามัน ตรงกันหรือยังเนาะ ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว เปลี่ยนฝาหลัง อืม
รุ่นนี้คือ Redmi Note เจ็ด ครับ ฝาหลังเก่าเป็นสีดำ แต่ว่าตัวนี้ซื้อมาใหม่ครับ เป็นสี
อืม
ออก ออกม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินครับ
ม่วงๆอืม ผมลืมบอกครับบางหัน <laughs> ก่อนติดนะครับให้แกะกาวเก่าออกนะครับรอบนี้เนาะ ให้แกะกาวเก่าออกก่อนนะครับ อันนี้ก็บ่เป็นหยังครับเป็นแนวทางนะครับเนาะ พอขั้นตอนสุดท้ายปุ๊บเราก็เอายางเนาะเอายางเส้นน้อยๆสีแดงๆนะครับยางรัดแกงนะครับเนาะมาหัด มาหัดมาหัดหัด สามสี่ หม่องก็ได้ครับแล้วก็หัดไปขึ้นถึงแนวนี้ เพื่อที่จะให้กาวมันแน่นนะครับเนาะคือกันกับการเปลี่ยนจอครับขั้นตอนสุดท้ายก็ต้องหัดยางนะครับเพื่อที่ให้มันแน่นตอนนี้ยางก็ เราก็นี่แหละยางหัดผมนี่แหละใส่เลย
อ่า อ่าลองเบิ่งเลยอ่า
อ่า จั่งซี้เลยครับ
รัดเลยให้มันแน่น
อืม
ทิ้งไว้นานปานใด
ถิ่มประมาณสามสิบนาทีครับ
สามสิบนาที
อืม แต่ว่าเราก็ต้องจริงๆแล้วอ่ะใส่อันเสียบสายแพปุ๊บเราก็ต้องลองสแกนเบิ่ง
จริงๆแล้วเครื่องนี้ผมเป็นคนแงะครับ
อ๋อ แงะเองแม่นบ่อ๋อ
<laughs> อ่าแล้วฝาหลังมันผมงัดมันแตกครับ ผมจะเปลี่ยนแบต
อ๋อ
มันก็เลยต้องมา
อ๋อแต่ว่าแบตแบตเปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนฝาหลังต่อแบตเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเองแล้ว
อ่าโอเคครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการทดสอบนะครับเนาะเดี๋ยวอ้ายหาหาหันหลังมาเบิ่งดูว่าเราเปลี่ยนละ อ่าอ่า
อ่านี่
อันนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับเงินผู้ใดวะนี่โอ้ยเอาก่อนนะ อ่าทดสอบดูครับอันนี้ อ่าก็ถือว่าใช้ปกตินะครับเนาะอ่าโอเคเพิ่มลายนิ้วมือเรียบร้อยนะครับ อันนี้ยางก็ จั่งใดบุนี่อันนี้เฮ็ดเป็นแนวทางนะครับเนาะบ่ได้ซีเรียสหยังปานใดครับ
อ่า
อ่าโอเคให้ลองลองล็อกเบิ่งดูล่ะลองล็อกเบิ่งกดล็อก
เดี๋ยว
ปิดปิดหน้าจอ
ต้องออกอย่างนี้ก่อนปึ๊บสมมติปึ๊บ สมมติเปิดขึ้นมาปั๊บ
ปั๊บ
มันใส่รหัส
อ่าใส่รหัสเฮาสแกนเลย ได้ปะอ่าโอเคอันนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับเนาะสำหรับวิธีการ อ่าเปลี่ยนฝาหลังโดยที่ ต้องแกะ ตัวสแกนนิ้วมือออกก่อนนะครับเนาะ หลายๆคลิปก็บ่ค่อยมีนะครับคือผมมาไปมันก็บ่ฮู้กัน
<laughs>